สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้วันศุกร์แล้วนะเด็กๆ วันนี้เราจะเรียนกันในหัวข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการดูแลสาธารณสมบัติที่ใช้ร่วมกันในชุมชนค่ะ ผู้คนที่อยู่ในชุมชนทุกคนต้องช่วยกันดูแลสาธารณสมบัติที่ใช้ร่วมกันในชุมชนของเรา เพื่อให้ชุมชนของเรามีความน่าอยู่และมีสาธารณสมบัติของชุมชนไว้ให้สำหรับลูกหลานได้ใช้ในรุ่นต่อๆไปค่ะ เช่นสนามเด็กเล่นนะคะ ถ้าเราช่วยกันดูแลเล่นอย่างระมัดระวังไม่เล่นจนรุนแรงจนเกินไป ก็จะทำให้สนามเด็กเล่นของเราเล่นกันต่อๆได้ในอีกหลายๆรุ่นเลยนะคะ ไปดูคลิปกันเลยค่ะ
การดูแลสาธารณสมบัติที่ใช้ร่วมกันในชุมชน อ่า คือการรักษาความสะอาดนะคะภายในชุมชนของเรา ภายในชุมชนของเราเนี่ยเราอยู่ร่วมกันเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นเด็กๆจ๋าถ้าเด็กๆเห็นขยะตามสถานที่ทั่วไปเนี่ยเด็กๆคิดว่ามันสะอาดไหมคะ มันน่ามองไหมคะ มันน่าอยู่ไหมคะ ใช่ค่ะ ไม่น่าอยู่ไม่สะอาดเลย เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆเห็นเด็กๆต้องช่วยกันเก็บ อย่าให้เกิดสิ่งสกปรก เด็กๆต้องช่วยกันทำให้ชุมชนของเราเกิดความน่าอยู่
ค่ะ ไปฟังเพลงกันต่อเลยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันครูโอมีเพลงฉันคือเมฆมาให้เด็กๆช่วยกันร้องด้วยค่ะ ใครเต้นได้เต้นตามเลยนะคะ อิสระเลยลูก
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามาเข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
ยกหน่อยยกหน่อย เป็นไงคะฉันคือเมฆได้รู้ที่มาของฝนตกด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ การบ้านวันศุกร์เป็นงานศิลปะนะคะ เด็กๆจะได้เล่นสีน้ำกันแล้วค่ะ เด็กๆมองไปรอบบ้านตัวเองสิคะ ว่ามีใบไม้อะไรบ้าง ที่เราสามารถนำมาพิมพ์ภาพจาก ใบไม้ได้นะคะ เด็กๆต้องเลือกใบไม้ที่มีลักษณะแข็งนิดนึงนะคะ เพราะเวลาที่เด็กๆลงสีน้ำลงไปแล้ว ลายของมันจะขึ้นเด่นชัด แล้วเด็กๆก็นำไปวางบนกระดาษ เอ สี่ นะคะ แล้วก็รีดเบาๆนะคะ แล้วดึงใบไม้ขึ้นคล้ายๆกับการรีดสีนะคะ มันก็จะออกมาเป็นลายของใบไม้แบบนี้เลยค่ะ เด็กๆลองทำดูและอัดคลิปวิดีโอและส่งใบงานให้ครูโอดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย